ลักษณะของคุณชัชชาติเป็นลักษณะของตะวันตก นะเป็นลักษณะของทางตะวันตก ก็ชอบทำแบบนี้สร้างภาพ ใช้อำนาจบาดใหญ่มีหมู่มีฝูงเป็นพรรคพวก คำว่ามีหมู่มีฝูงเป็นพรรคพวกเนี่ยมันดูเหมือนความเป็นประชาธิปไตยนะ คำว่ามีหมู่มีฝูงเป็นพรรคพวกเนี่ย มันเหมือนคำว่าประชาธิปไตย แต่คำว่าประชาธิปไตยนั้น ไม่มีหมู่ไม่มีฝูงไม่มีพรรคพวก
ไม่มีตัวตน
มีแต่ประชาชนทั้งหมดเสมอสมานกันเป็นเอกภาพ เป็นเอกีภาวะ
เหมือน นโยบาย200ข้อของผู้ว่าคนใหม่ เขาชี้แจงว่า มันต้องมีเยอะๆเพราะว่านโยบายไม่ใช่หลักศิลาจารึก เพราะว่าเมืองมันจะต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆว่างั้น เขาก็เลย ทำ นโยบายไว้หลายๆข้ออันนี้ผมเดาว่าใจเขาคิดอย่างนั้นนะครับเพราะท่าน ไม่รู้ว่าเขาคิดยังไงนะ แต่เขาบอกว่านโยบายไม่ใช่หลักศิลาจารึกว่างั้น เขาตอบมาแค่นี้ครับเราไม่รู้ว่าเราจะไปแปลความหมายเขาว่ายังไง <laughs> กลับนมัสการพระ
เอาละก็พูดไปแล้วไม่อยากจะยังไปพูดไปปรามอะไรให้เขาทำงานดู นะอาตมาว่าเขาก็ตามภาษาอาตมามองนะว่า มันยังมีลักษณะแบบเดียวกันกับฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งนะ ฝ่ายทักษิณเอาอย่างนั้นก็แล้วกัน ฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งเขา จะมีทั้งคุณภาพ มีทั้งความจริงใจ มีทั้ง สิ่งที่ยังไม่ลงตัว เข้าร่องเข้ารอยของทางโลกุตระเนี่ย ยังมีอยู่เยอะ นะ เท่าที่อาตมามองดูแล้ว แต่เขาก็พยายามจะทำก็ไม่ต้องไปประมาทเขาก่อน เขาทำงานไปแล้วมันก็จะเป็นความจริงเองแล้วก็จะเห็น ได้เห็นได้เห็นได้ไป ก็ต้องใช้เวลาหน่อย ลักษณะของคุณชัชชาติเป็นลักษณะของตะวันตก นะเป็นลักษณะของทางตะวันตก ก็ชอบทำแบบนี้สร้างภาพ ใช้อำนาจบาตรใหญ่มีหมู่มีฝูงเป็นพรรคพวกคำว่ามีหมู่มีฝูงเป็นพรรคพวกนี่มันดูเหมือนความเป็นประชาธิปไตยนะ คำว่ามีหมู่มีฝูงเป็นพรรคพวกเนี่ย มันเหมือนคำว่าประชาธิปไตย แต่คำว่าประชาธิปไตยนั้น ไม่มีหมู่ไม่มีฝูงไม่มีพรรคพวก
ไม่มีตัวตน
มีแต่ประชาชนทั้งหมดเสมอสมานกันเป็นเอกภาพ เป็นเอกีภาวะ แล้วปัญญาของแต่ละคนนั้นเข้าใจว่า ในจำนวนประชาชนด้วยกันทั้งหมดนี่ ใครมีคุณสมบัติหรือคุณวิเศษ ดีที่หนึ่งรู้แล้วยกคนนั้น พร้อมใจกันยก เป็นคนมีปัญญา รู้สอดคล้องกันโอ้เห็นด้วยคนนี้ แล้วก็ให้คนนี้ทำงานเช่นเดียวกันกับประชาธิปไตยเมืองไทย ขอลงตรงนี้อีกนิดหนึ่งคนยังไม่เข้าใจตรงนี้กันนัก รัฐศาสตร์ ซึ่งเรียนมาจากตะวันตกจบด็อกเตอร์มาทางตะวันตกทั้งนั้นนักรัฐศาสตร์ รัฐศาสตร์เมืองไทยจบรัฐศาสตร์เมืองไทยเป็นด็อกเตอร์เมืองไทยก็ตาม ก็ยังเข้าไม่ถึงโลกุตตรธรรมเท่าไหร่ เขาก็จะยืนยันว่า อย่างเมืองไทยเนี่ย นะ ยังเป็นเผด็จการ นายกประยุทธ์ นะพลเอกประยุทธ์ เขาก็ยังยืนยันว่าเป็นเผด็จการ เอาละ ใน4 ปีแรก ที่พลเอกประยุทธ์บริหารเป็นนายก เพราะ พลเอกประยุทธ์บอกว่าผมขอยึดอำนาจ มีพฤติการอันนี้ และก็มาบริหารไป แต่พอ4 ปีหลัง เลือกตั้ง และเขาก็ ยังเลือกเอาพลเอกประยุทธ์ไม่ได้อยู่ในพรรคไหนเลยไม่ได้เป็นคนพรรคไหนเลย เป็นคนนอกไม่ได้อยู่ในพรรค แม้พรรคประชารัฐ ไม่ได้อยู่ในพรรค เขาเลือกเอาพลเอกประยุทธ์มาเป็นนายก นี่ก็8 ปีเข้าไปแล้ว เพราะ4 ปีหลังนี่เป็นประชาธิปไตยแล้วไม่ใช่เผด็จการ เขาก็ยังไม่เข้าใจนักรัฐศาสตร์ก็ยังไม่เข้าใจตรงนี้เพราะมันซ้อนในพลเอกประยุทธ์คนเดียวกัน
ครับ
ทั้งในพฤติการของการเลือกตั้ง และเขาก็ สภาสส ก็โหวตให้ พลเอกประยุทธ์เป็นนายก นี่คือรายละเอียดของความจริงเขานักรัฐศาสตร์ไปทวนเถอะ เพราะฉะนั้นเมืองไทยไม่ได้เป็นเมืองเผด็จการเลย เป็นเมืองประชาธิปไตย 100% ประชาธิปไตยเต็มใบ และบริหาร ประเทศมา4 ปีเนี่ย มีผลงาน ที่รัฐบาลมาตั้งแต่รัฐบาลอื่นๆจนกระทั่งรัฐบาลทักษิณนี่แหละ อุจจาระกองโตไว้บางโห ต้องมาล้างทั้งความเหม็นและทั้งก้อนอุจจาระ โอ้ย ล้างออกไปได้เท่าไหร่แล้ววะ มันยังไม่หมดเลยนะ แต่ก็มีผลงานว่าล้างออกไปจริงๆ ภูมิธรรมความรู้ของอาตมามองเห็นเช่นนั้น อาตมาก็เลยบอกว่ามันต้องพิสูจน์กันเนาะ ก็เลยยุพลเอกประยุทธ์ว่า เอาเถอะพยายามตั้งอกตั้งใจทำต่อไปสักอีก20 ปี ยังหนุ่มอยู่ยังไม่70อะ อีก20 ปีก็80อะ ก็เหมือนอาตมา88เท่าอาตมาก็ อาตมาว่าบริหารได้นะ88มหาเดยัง90กว่าแล้วอะ โจไบเดนก็ตั้ง70เท่าไหร่8
78มั้งครับ
78เลยจะ80เอาหน้าทำไปดูตั้งอกตั้งใจอยู่อย่าไป ท้อแท้ไม่ต้องไป มันยังพอมีกำลังวังชาอยู่ก็คงไม่เมื่อยเร็วนักหรอกนะ